เปรียบเทียบ iPad Gen 10 นะครับกับ Samsung Galaxy Tab S8 นะครับใครดีกว่ากันนะครับในรุ่นที่ใกล้ๆเคียงกันนะครับคุณจะชอบรุ่นไหนเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันคลิปนี้ครับ สำหรับคุณที่กำลังเล็งหาแท็บเล็ตนะครับรุ่นที่ประหยัดนะครับราคาประหยัดหน่อยนะครับแล้วก็กำลังเล็งอยู่คิดว่า iPad Gen 10 กับ Samsung Galaxy Tab S8 เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวนะคะก็คือว่าใช้งานได้ดีของเขาดีแล้วก็ราคาก็ดีด้วยแต่ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีใช่ไหมครับที่จะเหมาะกับคุณเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันคร่าวๆวันนี้นะครับ เราเริ่มกันด้วยเรื่อง Display เลยนะครับ Display เนี่ยครับ Samsung 1600 คูณ 2560 พิกเซลนะครับส่วน iPad 1640 คูณ 2360 พิกเซล Samsung มี resolution ที่ดีกว่านะครับดีกว่านะครับส่วนเรื่อง RAM นะ Samsung ก็มีมากกว่านะครับ Storage นะครับ Storage iPad อาจจะดีกว่านะครับคือ Samsung นี่มีแค่128 กิกแต่ว่า iPad นี่256 กิกนะครับคราวนี้ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับความหนานะครับความหนา iPad จะหนากว่านิดนึงนะครับก็คือถ้าคุณที่ติดเรื่องความหนานะครับSamsung นี่จะหนา 6.3 มิล iPad จะหนาอยู่ที่ 7 มิลนะครับ iPad ก็จะหนากว่านิดหนึ่งนะครับ เรื่องกล้องนะครับเรื่องกล้องครับเราพูดถึงกล้องหลังนะฮะกล้องหลังเนี่ย Samsung นะครับจะมีสเปคอยู่ที่ 13 เมกะพิกเซลนะครับ f2 นะครับสำหรับ wide angle นะครับแล้วก็ 6 เมกะพิกเซลนะครับ f2.2 สำหรับกล้อง Ultra Wide นะครับแล้วก็มี Auto Focus ด้วยแต่ส่วน iPad นะคะกล้องหลังนะครับ 12 เมกะพิกเซลนะครับแล้วก็ f1.8 สำหรับ wide angle นะครับ แล้วก็ทั้งคู่นะฮะก็จะเป็น HDR Panorama ได้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของวิดีโอนะฮะการอัดวิดีโอเนี่ยทั้ง 2 รุ่นสามารถอัด 4K ได้นะครับแต่ว่านะครับ iPad สามารถอัดได้ถึง 60 เฟรม per second แต่ว่า Samsung นี่อัดได้แค่ 30 เฟรม per second นะครับสำหรับคุณที่ชอบทำ slow motion iPad อาจจะเหมาะกว่านะฮะถ้าจะใช้ iPad ถ่ายวิดีโอนะครับ และเรื่องกล้องหน้านะครับกล้องหน้าก็คือขนาดเท่ากัน 12 เมกะพิกเซลนะครับ f-stop เท่ากันก็คือ 2.4 เมกะพิกเซลนะครับเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับทั้งคู่นะครับส่วน Front Video Recording นะครับ Samsung เนี่ยสามารถอัดได้ถึง 4K นะครับ 30 เฟรม per second แต่ว่า iPad นี่ยังเป็น Full HD ธรรมดานะครับก็คือ 1800 1080p แล้วก็ 25 เฟรม per second นะครับสำหรับ iPad นะครับ ส่วนระบบการใช้งานนะฮะก็แน่นอนนะครับก็ iPad ก็เป็น iPad OS แล้วเวอร์ชัน16 นะครับ ส่วน Samsung ก็เป็น Android เวอร์ชัน12 นะครับ ถ้าพูดถึงสเปค detail ทั้งหมดแล้วนะครับ 2 รุ่นนี้นะครับ iPad กับ Samsung เนี่ยนะครับ iPad จะสู้ Samsung ไม่ได้ Samsung นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสเปคเนี่ยจะดีกว่านะครับ ก็คือประมาณ 81 ต่อ 100 นะครับ แต่ iPad เนี่ย 75 ต่อ 100 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังสู้ Samsung ไม่ได้ในเรื่องของสเปคนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราด้วยนะฮะ ถ้าคุณชอบมาทางแนว Apple นะครับ ใช้ iPhone ใช้ Macbook อะไรพวกนี้ผมว่า iPad อาจจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แต่ถ้าคุณที่ใช้ PC ถนัด Android นะครับ ผมว่ายังไงมันก็ต้องไป Samsung อยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ มันก็อยู่ที่ความชอบของเรา เราเอาความพอใจของเรามาเป็นที่ตั้ง แล้วเอาสเปคมาเป็นตัวช่วยพิจารณาในการซื้อดีไหมครับ ผมว่าทุกคนก็คงจะคิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าคุณคิดเหมือนกันนะฮะ หรือคิดไม่เหมือนกันยังไง ฝากทักทายคอมเมนต์เข้ามาหน่อย ผมอยากว่ารู้ว่าคุณคิดยังไงจริงๆนะฮะ คุณที่ชอบอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ที่ช่องนี้นะฮะมีหลายอย่างมาก แล้วมีแยกเป็น playlist เอาไว้ แล้วก็มีสอนเกี่ยวกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทั้งมือถือทั้งกล้องใหญ่นะฮะ playlist อยู่ข้างบนนี้ลองคลิกเข้ามาดูก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개를 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.